กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่องทุกท่าน เสาร์นี้นะครับเสาร์ของวันอาทิตย์ ที่14นะครับมาพบมาเจอกัน ตอนนี้ก็ถือว่าสว่างแล้วนะครับ ภาพบรรยากาศ ฝนก็คือจะ บางๆห่างหายไปแน่นะครับเอา งดแน่ก็ดีนะครับ ตอนนี้ถือว่าสว่างแล้ว ครับมาในคลิปนี้เป็นแนวทางนะครับเป็นคลิปที่2นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทาง นะครับประจำงวดวันที่16กันยายน2568ครับมาในคลิปนี้แอดวิไลมีตัวเลขแนวทาง เป็นแนวทางของคนนอนทุ่งนะครับล่างอย่างเดียวนะครับล่างอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับบนนะครับ ครับ ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนของคนนอนทุ่งนะครับมาฝากกัน เป็นคลิปที่2ของเสาร์วันอาทิตย์ ที่14แล้วนะครับถือว่า มาถึงโค้งสุดท้ายกัน เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับอันนี้เป็นภาพบรรยากาศ ครับ หลังจาก ที่แอดวิไลนะครับได้ปล่อยตัวเลขแนวทางไป ถือว่าหลายสำนักพอสมควรแล้วนะครับ แอดวิไลเช็คเบิ่งกับเท่าว่ากับเกือบจะหมดทุกสำนักแล้ว ที่ทางช่องเขาตามอยู่นี่นะครับ แล้วก็มี FC คอมเมนต์มาอยู่นะครับว่า ล่อตัวเลขแนวทางสายจากทางชบา กับพอดีมื้อนี้ชบาเพิ่นเดินทางกลับบ้านนะครับตอนนี้เพิ่นก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวแอดวิไลจะ <coughs> ถามเบิ่งว่าตัวเลขของตาจันนะครับกับซองบางบอน นะครับ ชบาได้มาไปนะครับเพราะว่ามี FC ถามหากันอยู่แนวทางของตาจันแล้วก็ ซองบางบอนนะครับ เดี๋ยวนะครับแอดวิไลถามชบาให้ พอดีชบากลับมาบ้านนะครับมื้อนี้ <coughs> ตอนนี้เพิ่นนอนอยู่นะครับเพิ่น บ่ได้นอนเมื่อคืนเพราะว่า โซเฟอร์ <coughs> รถตู้กะหลับในแน่บ่หลับในแน่พะนะครับ บ่กล้านอนนะครับ ก็เลย เพิ่นก็เลยพักผ่อนก่อนนะครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวจังได้กะสบายตื่นขึ้นมานะครับ เพิ่นมาธุระนะครับเดี๋ยวค่อยเอากัน คนนอนทุ่งนะครับ คนนอนทุ่ง 16 กย. 68 ครับ <coughs> เป็นล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียวนะครับ <coughs> มีแค่หาชุดนะครับ FC แนวทางของคนนอนทุ่งนะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดีนะครับล่างอย่างเดียว เริ่มจากชุดแรกครับคือ70ครับ73 03 79 ชุดสุดท้ายครับคือ 83 5ชุดนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ครับ5ชุด <coughs> แคปหน้าจอกันเลยนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่ง เพื่อความชัดเจนนะครับ70ครับ73 03 79 83นะครับ มีหาชุดล่างอย่างเดียว ลงให้วันที่14 กันยายน68 <coughs> 5ชุดนะครับ FC มักชอบจัดเลยครับ5ชุด บ่ถือว่าหลายนะครับบ่ถือว่าหลาย5ชุด <coughs> กับพ่อรุ่นได้นะครับ5ชุดนี่พ่อรุ่นได้นะครับ เพราะว่า เป็นล่างอย่างเดียวนะครับ เป็นล่างอย่างเดียว ถ้าตามเขาเบิ้งแล้วนะครับ <coughs> หลักหน่วยนะครับจะมี7มี8มี0 0นี่อยู่ทั้งหลักหน่วยทั้งหลัก10นะครับ หลัก10จะเป็น7 7กับ8กับ0เอาง่ายๆ7 8 0เป็นหลัก10นะครับ จะมี0เป็นหลักหน่วยแค่ชุดนี้นะครับ ผู้ผาลือแต่บลูก ครับโอ้น้องผู้ผาตื่นแล้วนะครับ ให้แม่ชบานอนบ่ ให้แม่ชบานอน ครับ สำหรับคลิปนี้แอดวิลไลจะจากลากันไปนะครับคลิปต่อไปนะครับจะเป็นคลิปที่3ของเช้าวันอาทิตย์ จะเป็นของสำนักได้รอติดตามกัน อยู่ดีมีแห้งทุกท่านสวัสดีครับ